มาแล้วค่ะเพื่อนๆ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลเว่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีบีสะใภ้เยอรมันจ้า เปิดออกมากับมืดครึ้มโลดเนาะค่ะ ต้นไม้เขียวขจีหมู่บ้านนี่ฝนตกเนาะค่ะ ตอนยามกลางคืนเนาะ ฝนตกดอกไม้กะซื่นผักกะซื่นสนามหญ้ากะซื่นเขียวขึ้นมาเนี่ยค่ะ ตอนแรกเหลืองเหลืองสิตายแน่บ่ตายแน่ฝนบ่ตกนะคะเพื่อนๆ นั่นแหละมื้อนี้ก็เลยว่าสิมาเข้าสวนปลูกผักไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ ฝนก็รินฝนจักหน่อยก็หยุดจักหน่อยก็ตกอยู่นั่นแหมค่ะ นั่นแหละก็เลยสิมาปลูกผักเข้าสวนเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ
เตรียมตัวแล้วทุกอย่างนะคะ เสื้อกันหนาวถุงมือเกิบบูทเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่อยู่เมืองนอกได้ก็กล้องนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> สิออกไปข้างนอกค่ะ ลงผักปลูกผักฟ้าวปลูกนะคะเพื่อนพอดีมื้อนี้วันหยุดบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็เลยสิเตรียมลงผักปลูกผักอีกรอบนึงเนาะค่ะ จังสิได้ทันกินฝนก็เริ่มตกแล้วเนาะค่ะเพื่อนเดี๋ยวสิบ่มีเวลาปลูกเนาะค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็สิมารื้อต้นถั่วนี่ออกเลยเนาะค่ะเพื่อนมันหมดสุดมันแล้วมันบ่ออกมันบ่เป็นหมากแล้วค่ะ สิฟ้าวปลูกกินรุดกินสุดใหม่ล็อตใหม่เนาะค่ะ
ช่วงที่มันเป็นหมากกำลังเป็นดอกเป็นหมากบีบ่ค่อยมีเวลาใส่ใจมันนะคะเพื่อนค่ะ เก็บได้ล็อตเดียวสองล็อตเนาะค่ะ หมากมันดอกมันก็บ่โป่งบ่ใหญ่ขึ้นมาอีกเลยนะคะ เป็นแบบว่าฝนทิ้งช่วงนะคะ อยู่ยุโรปเนาะ แดดมาอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์บ่ฝนบ่ตกนะคะ ถึงแม้นว่าเราสิรดน้ำซุมื้อมันก็เหี่ยวเข้านะคะเพื่อนๆค่ะ นั่นแหละบีก็เลยสิรื้อออกหมดปลูกล็อตใหม่ใส่ไว้กินเนาะค่ะ สิพรวนดินมันสักก่อนจักหน่อยมีบักจกบักจอบอยู่เด้อค่ะ แต่ขี้คร้านเข้าไปเอา <laughs> ดินมันบ่แข็งปานใดก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ
ต่อไปบีก็สิมาปลูกถั่วนี่ลงไปเลยเนาะค่ะเพื่อนๆถั่วอันแบบเก่านั่นแหละเนาะค่ะ แต่ว่าปลูกล็อตใหม่เนาะ เอาไว้กินเอาไว้ต้มยำทำแกงก็ว่ากันไปจ้า ขั้นตอนที่บีปลูกกะง่ายๆแบบนี้เลยเนาะค่ะ แปลงผักขุดเรียบร้อยเนาะบีก็สิเฮ็ดสายเฮ็ดเป็นแบบร่องยาวไปเลยนะคะเพื่อนๆ ทั้งสองข้างเนาะแปลงหนึ่งบีก็สิเอาฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะเฮ็ดเป็นร่องยาวไปแล้วก็ใส่เม็ดถั่วหว่านหว่านหว่านไปแบบนี้เลยค่ะ ตามร่องที่เฮาขุดไว้นะคะ นั่นแหละ หลังจากนั้นเฮาก็เอาดินกลบเนาะค่ะเพื่อนๆถั่วมันออกง่ายอยู่แล้วเนาะ ดินกลบไปเลยค่ะ สูตรสาวบีเด้อค่ะ เนี่ยดินกลบไปเลย เดี๋ยว 2-3 มื้อบ่เกินอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวใบเพิ่นก็แตกเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า มาแล้วค่ะเพื่อนๆหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลเว่น <laughs> โอ้ยคักแน่คักคักคักยังวะหลายคักยามมื้อแลงแฮ่งหลายค่ะ พวกตัวใหญ่เพิ่นบักเป่งเลยนี่ค่ะเพื่อนๆจ้า ต่อไปบีก็สิเอาผักอันนี้ถิ่มหมดเลยเนาะค่ะเพื่อนๆจ้าเพราะว่าดอกมันก็แก่แล้ว มันออกหมากแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆบีสิหว่านใหม่เนาะ
ตรงนี้ก็สิเป็นคะน้าเนาะค่ะเพื่อนๆยอดใดมันเป็นแบบตัวทาสกินมันบ่มียอดมันบ่งามบีก็สิถอนถิ้มเนาะค่ะ เพราะว่าบีมีเบี้ยคะน้าเนาะค่ะจากที่บีถอนดอกเหลืองๆบางอย่างนี่ มันมีเบี้ยคะน้าแซมอยู่ในหั้นเนาะค่ะบีก็เลยสิแบ่งมาปลูกฝั่งนี้เนาะค่ะนั่นแหละในบ่งามก็ดกถิ้มถอนถิ้ม อันนี้ก็เป็นต้นผักชีเนาะค่ะผักชีบีก็สิเอาถิ้มคือกันแต่ว่าสิเก็บรากมันไว้ค่ะไว้ใส่ต้มยำทำแกงแช่ใส่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะ แต่บัดนี้ก็สิหว่านใหม่คือเก่าล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ มันขึ้นดอกขึ้นโคนเบิดแล้วเนาะค่ะ นี่แหละ งามงามรากใหญ่ๆค่ะสิเก็บไว้คือกันเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ งามอีหลีผักชียอมรับ ทางนี้บีก็พรวนดินแล้วแล้วบัดนี้บีก็สิมาลงถั่วลันเตาบ้านเฮานั่นแหมค่ะ อยากปลูกลองเบิ่งถั่วลันเตามาตั้งแต่มาอยู่พี้ยังบ่เคยปลูกถั่วลันเตาค่ะถั่วลันเตาเพิ่นมักหน้าหนาวอยู่ดอกค่ะเพื่อนๆเพิ่นอาจสิอยู่ได้จนฮอดเกือบหน้าหนาวพู้นล่ะค่ะ อยู่ซูเปอร์มาร์ทขีด2ขีด3ยูโร2ยูโร99นะคะเพื่อนๆเจ้าของก็มักกินนำค่ะ ก็เลยเอามาปลูกลองเบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ฝนตกรินนะคะแต่ว่าบีอยากปลูกเพราะว่าสิให้มันทันฝนสิให้มันทันกินนะคะเพื่อนๆถ้าปลูกช้ากว่านี้มันก็สิบ่ทันกินแล้วค่ะเจ้าของก็บ่มีเวลาแน่นะคะเพื่อนซื้อมาแล้วก็อยากปลูกแหม นั่นแหละแล้วก็เลยหาเวลาว่างมาฝนก็ตกตกลิ่นลิ่นตกตกหยุดหยุดค่ะเพื่อนๆจ้า เนาะ
ปลูกผักข้างนอกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนบีก็สิเข้ามาข้างในสิมาเพาะเบี้ยอัน ผักกะหล่ำอีกเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า มาเพาะเบี้ยผักกะหล่ำไว้จัก4 5 6 7 8 9 10ต้นเนาะ <laughs> แล้วก็สลัดนำค่ะสลัดกับกะหล่ำเพิ่นเกิดง่ายอยู่เนาะค่ะบีก็เลยสิเอามาเพาะใส่กระถางอันนี้ไว้เนาะค่ะเพื่อนๆจ้า และ ถั่วแปบเบิ่งติล่ะ โตแล้วโตเป็นสาวแล้วค่ะเพื่อนๆคะบีก็สิใส่กระถางเนาะค่ะย่านบ่ทันกินนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวหน้าหนาวมาเพิ่นก็ สิหนาวตายเนาะค่ะบีก็เลยสิเพาะใส่กระถางเนาะค่ะแยกใส่กระถางเบิ่งติล่ะขึ้นเครือแล้วค่ะเพื่อนๆถั่วแปบเนาะบ่คิดว่าสิฝืนบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เกิดเนาะค่ะเพื่อนๆจ้าโอ้ยเพิ่นก็เกิดให้กินจบเจือเนาะค่ะ สิได้กินหมากบ่ได้กินหมากรุ่นอีกที่นึงนะคะ
นี่ก็เป็นตำลึงเนาะค่ะเพื่อนๆตำลึงที่บีได้เพาะไว้ตั้งแต่ประมาณ เดือนกว่าเกือบ2 เดือนเนาะค่ะ ออกหลายแล้วค่ะออก2 ใบ 3 ใบแล้วเนาะ บ่คิดว่าสิออกคือกันค่ะ เนาะ ออกให้เสยค่ะเพื่อนๆค่ะ สองอันนี้ก็ตำลึงตำลึงค่ะ อันนี้เป็นถั่วแปบเนาะค่ะ1 2 3แต่ว่าถั่วแปบบ่ออกค่ะ อันนี้ก็ตำลึง ถั่วแปบบ่ออกสงสัยเม็ดมันบ่ดีหรือว่าจั่งใดเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ยังออกอยู่ไหม บีก็เลยเอาสลัดแก้วมาหว่านใส่เนาะเนี่ยกำลังแตกขึ้นเนี่ยบีหว่านได้2 มื้อแล้วค่ะ สลัดเพิ่นออกง่ายอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆจ้า
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆโอ้เมื่อยแอแลเนาะ นี่แหละงานมื้อนี้ค่ะพาเข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่าค่ะ อยู่ได้ก็เพราะแนวนี้แหละค่ะเพื่อนๆคิดฮอดบ้านก็เข้าฮั้วเข้าสวนเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆกะลืมไป <laughs> คิดฮอดอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ กะสิ <sighs> ชีวิตต่างแดนก็สิเป็นแนวนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าวันใดบ้างานก็ทำงานเบิดมื้อเบิดเว็นแทบสิบ่มีเวลาถ้าวันใดมีเวลาก็ แทบสิบ่มีงานเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะนั่นแหละคือว่านั่นแหละค่ะอยู่ไสบ่มีงานก็บ่มีเงินเนาะค่ะเพื่อนก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปเนาะคลิปวิดีโอนี้บีก็สิได้ขอลาแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าบีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจและก็รับชมคลิปวิดีโอของบีนะคะเพื่อนเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมจ้าบ๊ายบาย